เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วย ช่องครูโด่ง Coin หลายท่านทราบกันดีอยู่นะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็น อีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับที่นำเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งสะสมเอาไว้ก็เก้าปีกว่านำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันนะครับ ครูโด่งจะเน้นย้ำนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้า หรือว่าแม่ค้าจำหน่ายขายเหรียญแต่ประการใด แต่ก็อีกนั่นแหละอยากให้ทำความเข้าใจนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ถือว่าซื้อเหรียญมาในจำหน่ายขายต่อก็ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตไม่ต่างจากคนที่ ซื้อของเก่ามาขายแต่อย่างใดนะครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งอยากจะมาเน้นย้ำกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะครับถึงเหรียญสิบบาททั้งสามเหรียญสามพศนี้นะครับครูโด่งเคยทำคลิปมาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปนะครับโดยเฉพาะเมื่อปลายปีที่แล้วถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับใช้คำว่าเก็บก่อนรวยก่อนก็ได้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาท ที่ครูโด่งจะมาพูดสามเหรียญสามพศนี้เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเหรียญที่สองก็เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญที่สามก็เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามเหรียญสามพศนี้หลายคนไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ข้อมูลนะครับตอนนี้ทั้งนักสะสมทั้งพ่อค้าจริงๆเขาเก็บกันมาอยู่พักใหญ่เลยใหญ่ๆแล้วล่ะแต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะไม่ได้เก็บนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งยังเชื่อว่าในระบบหมุนเวียนยังเจออยู่นะทั้งสามเหรียญสามพศนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามเหรียญสามพศนี้ถามว่าปัจจุบันนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญไหม ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แต่เป็นเหรียญที่ดีแล้วก็มีอนาคตเพราะว่าเกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ของชาติไทย มาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกปีห้าเก้า เป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะครับ ปีในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะครับ เหรียญนี้จึงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นปีที่ มีเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นปีสุดท้ายนะครับ ปีหกหนึ่งเป็นปีแรกของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาเน้นย้ำนะครับ ตอนนี้ครูโด่งยังเชื่อว่าสามเหรียญสามพศนี้ยังเจอได้ในระบบหมุนเวียน แต่เหรียญใหม่ๆ เงาเงาน้อยลงแล้วล่ะ เพราะว่าเข้าไปอยู่ในมือของนักสะสมเป็นหลักแล้ว หลายๆคนก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ ของครูโด่งก็เก็บเอาไว้เป็นหลอดนะครับ เป็นหลอด ก็ผลิตมาจาก ต่างประเทศอิตาลีนะ ของครูโด่งก็เก็บเอาไว้ ครูโด่งอยากแนะนำปัจจุบันนะครับ คน ถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ทำไงก็ใช้ดิครับ ครูโด่งแนะนำให้เก็บนะครับ ทั้งสามเหรียญสามพศนี้ วันนี้เก็บเอาไว้สามสิบบาทในสามเหรียญเนี่ย สามสิบบาท ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะลดลงมาเหลือยี่สิบห้าบาท หรือว่ายี่สิบบาทเสียเมื่อไหร่ เก็บวันนี้สามสิบบาท พรุ่งนี้ก็สามสิบบาท ปะลืนก็อาจจะสูงขึ้นจากสามสิบบาทขึ้นเป็นสามสิบห้าบาท สามสิบหกบาทก็ได้ แล้วแต่ความนิยมแต่สามเหรียญสามพศนี้เป็นเหรียญที่ดีมีอนาคต เก็บก่อนก็รวยก่อน มีแน่นอนนะครับ ตอนนี้นักสะสม แล้วก็พ่อค้าเนี่ยเก็บเหรียญใหม่ๆไปกันหมดแล้วล่ะ ก็ลองลองดูถ้าใครมีโอกาสเก็บได้ก็เก็บนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เน้นย้ำ สามเหรียญสามพศนี้ เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย สวัสดี ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.